สวัสดีครับ ผมจะตัดผมทรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะมาตัดเป็นทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะครับ ทรงดาวอังคารโหม่งโลก ผมจะตัดแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เราจะขึ้นจากมุมนี้ดาวอังคารเนี่ยมันจะมีสองสองชั้นแน่นนะครับ ดูนะครับ ทรงดาวอังคารโหม่งโลก ผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ทรงนี้ชื่อทรงดาวอังคารโหม่งโลก นี่ดูนะครับ ดาวอังคารมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับปื๊ด พอเราได้ชั้นแน่นปุ๊บเราก็ทำอย่างนี้ ทรงดาวอังคาร ดูนะครับเนี่ย มาฝั่งนี้ เอาใกล้ๆเลยครับ มือกล้องต้องเอออย่างนั้นแหละ ให้มันเห็นเอาตรงกล้องนี่ชนมากๆเออ นี่ดาวอังคารจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับเนี่ย ปึ๊บเราจะกึบอย่างนี้ก่อน ทรงดาวอังคาร ผมก็ผมก็เคยไปดาวอังคารมาสองครั้งเอง เอาแมลงสาบขึ้นไปปล่อยไว้บนนั้นแหละ ทีนี้แมลงสาบผมตายหมด ผมเลยขึ้นยานกลับมา กลับมาผมก็มาเจอนี่แหละครับ มนุษย์คนนี้จะตัดทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับปึ๊บ ดูนะครับ อันนี้คอนเทนต์ก็ช่วยคิดให้ผม แต่ว่าผมก็เข้าใจว่าดาวอังคารมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ปึ๊บนี่เอาเดี๋ยวผมอ่านให้ดูรอบๆเลยนะครับ อย่าให้มันโอเวอร์แสงนะครับ ดู ครับ นี่แหละครับ ทรงดาวอังคารโหม่งโลก ทีนี้โลกมันจะอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ให้ดูหน้านิดนึงนะครับ คนหน้าคนตัด อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมหันไปครับ ให้ดูนิดนึง คือบอกเบอร์โทรได้นะครับ นี่ทรงดาวอังคารโหม่งโลก ดูนะครับ ดาวอังคารมันจะกลมๆอย่างนี้นะครับ เพราะครึ่งหนึ่งของโลกมันจะอยู่อีก ฝั่งหนึ่งเพราะมันเอาหัวไปชน ทีนี้เรามาดูขอบของดาวอังคารครับ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวผมหันให้นะครับ ตัดให้ดูอย่างละเอียดเลย เอาให้ไม่เกินสิบนาทีได้สิบนาทีได้ไม่เป็นไร เล่น YouTube ครับ ผมทำให้ดูเลยครับเนี่ยดาวอังคารโหม่งโลก ทรงนี้หาดูยากมากเลยครับ แล้วก็คนที่มาตัดนี่ก็ รู้สึกจะเคยเป็นนักนักบินอวกาศเหมือนกันนะครับ เพราะเขาเคยไปดาวอังคารมาแล้วเขาเห็น อยู่ทางสหรัฐอเมริกา ศูนย์เขาเรียกศูนย์อะไรนาซาเนาะ ครับนี่ครับดวงดาวอังคาร อันนี้โลกนะครับ ตรงนี้โลกดูมาดูโลก ดูโลกนะครับ ดาวอังคารโหม่งโลกนี่ โลกจะมีกลมๆอย่างนี้ นี่ โลกมันเล็กกว่าดาวอังคารนะครับนี่ มันจะมาโหม่งโลกนี่ตรงนี้เราก็เอาโลกรูปโลกเราในหนึ่งเสี้ยวของดาวอังคารแค่นั้นเอง ครับ นี่ ดูนะครับนี่ อันนี้คือรูปโลกรูปโลกนะครับนี่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อยู่ด้านบนด้านใต้นี่ครับ เพราะมันจะมีขั้วโลกด้วยโลกเหนือโลกใต้ทีนี้เราดูดาวอังคารมันก็มันก็ล่อนมาใกล้ๆโลกเราพอดีดูนะครับ นี่ ครับ นี่ดูนะครับอันนี้รูปโลกนะครับเนี่ยใช้ปัตเตอร์เลียนของต้าบาร์เบอร์เนี่ยตัดดีมากเลยครับ ดาวอังคารโหม่งโลกครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ คนตัดเขาก็คิดมาเองเขาด้วยแหละเขาก็ต้องหัวเราะด้วยแหละครับดูให้ดูรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกชื่อทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะครับ ครับผมก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้เอง ครับ ครั้งที่แล้วนั่นผมมีคนมาขอตัดเรื่องจงอางล่าเหยื่อผมก็ตัดให้แล้ว เขาก็ชอบใจมากเลย ดูนะครับให้ดูชัดๆเลย ทรงนี้ให้ดูตรงนี้ใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็หมุนหมุนรอบนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ทรงดาวอังคารโหม่งโลกดูนะครับวิธีแบ่งผมก็ต้องให้อยู่เหนือคิ้วนิดหน่อยอย่างนี้ ด้านบนก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นี่คือช่างอ้อนครับเนี่ยดูกราบขอบพระคุณชาวเน็ตมากนะครับที่ขอมาทรงดาวอังคารโหม่งโลกมีคนมาตัดแล้วครับเนี่ย ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับทรงนี้ผมก็เพิ่งคิดได้คอนเทนต์เมื่อวานก่อนนี่เองครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมต้องตัดผม ผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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 ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม